สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้ก็จับตาดูผลการประชุมของ FOMC ในคืนวันนี้ค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ โดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,710 US ดอลลาร์ต่อออนซ์แกว่งตัวในกรอบ 1,710 ถึง 1,715 ค่ะ ราคาทองคำนะคะมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นนะคะ หลังจากที่ 1 ค่ะ ได้รับการคาดการณ์ในเชิงบวกที่เฟดจะออกโครงการซื้อพันธบัตรรอบใหม่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ รวมไปถึงค่ะข่าวที่สเปนได้เงินอัดฉีดจากกองทุนยุโรป 40,000 ล้านยูโรนะคะ แม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจของยูโรโซนในวันนี้ที่ประกาศออกมาจะออกมาไม่ดีนัก แต่ตัวการอัดฉีดเงินเข้าสู่ธนาคารของสเปนก็เป็นข่าวบวกหนุนให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ นอกจากคืนวันนี้ที่จะจับตาดูเกี่ยวกับผลการประชุมของ FOMC แล้วนั้นนะคะ นักลงทุนยังจับตาดูเกี่ยวกับการประมูลตั๋วเงินคลังระยะสั้นของอิตาลีในวันนี้ด้วยค่ะ เนื่องจากเป็นบททดสอบของกระทรวงการคลังของอิตาลีที่กำลังจะเผชิญกับตลาดนะคะ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีมาริโอ มอนตินะคะ ประกาศว่าจะลาออกค่ะ ดังนั้นก็ต้องดูนะคะว่าจะเป็นผลในเชิงบวกหรือไม่นะคะ ซึ่งถ้าเป็นผลในเชิงลบเนี่ยอาจจะกดดันต่อค่าเงินยูโรและราคาทองคำในระยะถัดไปได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะอย่างที่บอกนอกจากผลการประชุม FOMC การประมูลตั๋วเงินคลังของอิตาลีแล้ว ยังมีตัวเลขดัชนีราคาสินค้านำเข้า ยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์นะคะ รวมไปถึงงบประมาณของรัฐบาลกลางเดือนพฤศจิกายนที่จะประกาศออกมาก็ต้องติดตามดูในคืนวันนี้นะคะ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้การประชุมเหล่านี้อาจจะส่งผลทำให้ราคาทองคำในคืนวันนี้ผันผวนค่อนข้างมากค่ะ โดยนะคะถ้าเราลองมองดูจากภาพกราฟทางเทคนิคเนี่ยเราก็จะพบว่าในราย 4 ชั่วโมงนะคะ ราคาทองคำยังมีสัญญาณที่จะสามารถปรับตัวสูงขึ้นได้นะคะ โดยมีแนวต้านสำคัญที่บริเวณ moving average 200 นะคะ บริเวณ 1,720 1,725 อย่างที่บอกค่ะ คือถ้าการปรับตัวสูงขึ้นไปชนแนวต้านแล้วร่วงลงมานะคะ ก็มีความเสี่ยงที่มากขึ้นค่ะ ดังนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ในขณะที่ถ้าดูจากภาพกราฟที่ กว้างขึ้นนะคะ ในกราฟรายวันก็จะเห็นว่า ตัว Stochastic แล้วก็ RSI ดูเหมือนจะอยู่ในโซน Overbought แล้วนะคะ และแนวต้านสำคัญบริเวณที่ Moving Average หลาย ๆ เส้นมารวมตัวกันนี้นะคะ คือบริเวณประมาณ 1,720 นี้ค่อนข้างหนาแน่นค่ะ ดังนั้นการทดสอบบริเวณนี้นะคะ ถ้าไม่ผ่านอาจจะมีการย่อตัวลงมากลับลงมาอีกได้นะคะ ดังนั้นดูบริเวณแนวต้านให้ดีนะคะ ถ้าขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน 1,715 1,720 นะคะ อาจจะมีแรงเทขายออกมาได้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ โดยวันนี้นะคะให้กรอบแนวต้าน 1,715 1,720 แนวรับ 1,703 นะคะ และ 1,695 ค่ะ ในกรอบ 1,703 ถึง 1,715 นะคะ ค่อนข้างเป็นกรอบสำคัญ ถ้าทะลุด้านใดด้านหนึ่งนะคะ อาจจะปรับตัวได้อีก 5-10 เหรียญขึ้นไปนะคะ ดังนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุนให้ดีนะคะ ดูกรอบไซด์เวย์ตรงนี้ก่อนนะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ